ถามนี้สำคัญมาก เดี๋ยวเราอ่านฟาริดอห์กัน คำถามข้อสุดท้ายเขาถามว่า แล้วดอกเบี้ยธนาคาร จะเอาไปไหน <laughs> เนี่ยคำถามนี้เขาถามติดต่อกันสองคืนแล้วยังไม่ได้คิวของมันวันนี้ได้คิวของมันแล้ว อ่า เขาถามว่าแล้วดอกเบี้ยธนาคาร จะเอาไปไหน อ่าจะเอาไปไหน เพราะเราก็รู้ดีว่าดอกเบี้ยธนาคารมันฮารามอยู่แล้ว เราไม่เคยได้ยินจากปากอาลิมอุลามะสักคนหนึ่งว่าฮาลาลไม่เคยได้ยินว่ามักรุฮ์ก็ไม่เคยได้ยินทุกคนจะว่าฮารามหมด และทุกเล่มกิตับก็ว่าฮาราม อ่า และระบบดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นระบบของยาฮูด ไม่ใช่ระบบอิสลามนะ ระบบยาฮูดยาฮูดีเนี่ยส่งเสริมให้การค้ามีดอกเบี้ย อ่าแต่ในอิสลามนั้นห้ามเด็ดขาด ทีนี้เนี่ย เมื่อเรามีตังเยอะมีเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้าน ไปฝากไว้ไอ้เราฝากนี่เราไม่ได้ต้องการดอกเบี้ย เราแค่ต้องการที่ จะให้เกิดความปลอดภัยกับเงินของเราทรัพย์สินของเรา แต่ในขณะที่เราไม่ได้คิดต้องการได้ดอกเบี้ย เราต้องการแค่ความปลอดภัยแต่เรารู้อยู่เต็มอกระบบธนาคารมันมีดอกเบี้ย ใช่ไหมล่ะถามว่าเรารู้ไหมล่ะเรารู้แน่นอน เมื่อเรารู้แน่นอน เงินเราที่ไปฝากเรารู้ไหมว่ากี่บาท รู้แน่นอนเราไม่ใช่ญาโญ ฮะถ้าเราญาโญ หาถ้าเราญาโญหาธนาคารหาเจอไหม อ่าญาโญนี่ อ่าดีไม่ดีแบกเงินนั่นนะเข้าร้านโชห่วยนึกว่าธนาคารทำไมทำไมญาโญอ่ะ อ่าแต่นี่เราไม่ญาโญนะ เมื่อไม่ญาโญ เราจำเงินที่เราพาไปฝากให้ดี ฝากนานแค่ไหน เราก็จำตัวเลขเงินของเราให้ดีเกินกว่านั้นนั่นไม่ใช่ของเรา เกินกว่านั้นแหละคือดอกเบี้ย แล้วถามว่าจะเอาไปไหนอ่าคำถามของท่านคือจะเอาไปไหน พี่น้องครับ เงินฮาราม จะเอาไปใช้อะไรมันก็ฮาราม เงินฮาราม ใช้ส่วนตัวก็ฮารามแบ่งให้เพื่อนก็ฮารามทำส่วนรวมยิ่งฮารามเข้าไปใหญ่ อ่า เรากินเหล้าคนเดียว ฮารามไหมฮาราม กินส่วนรวมไม่ฮารามได้ไงเรียกเพื่อนเอามากินมากินเป็นเหล้าส่วนรวมฮารามไหมล่ะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ทีนั้น นะ ไม่มีนะในระบบอิสลามส่วนตัวฮารามพอเป็นส่วนรวมฮาลาลไม่มีฮุกมนี้ไม่มีในอิสลาม ถ้าส่วนตัวฮารามส่วนรวมก็ฮารามนั่นแหละ อ่า ถ้าส่วนตัวฮาลาลส่วนรวมก็ฮาลาลนั่นแหละ จะไม่มีของฮาราม ส่วนตัวนี่กลายเป็นฮารามแต่พอส่วนรวมกลายเป็นฮาลาลฮุกมนี่ไม่มี เว้นแต่ฮุกมนี้ถูกประดิษฐ์ประดอยด้วย อ่านักวิชาการขี้โกงที่ต้องการจะกินของส่วนรวม เท่านั้นแหละ ถ้าด้วยตรงไปตรงมายังไงก็ไม่มี ฮ่า ทีนี้พี่น้องถามว่าแล้วจะเอาไปไหน พี่น้องฟังให้ดีนะ เมื่อของฮาราม เอาไปไหนก็ไม่ได้ เราถอนเฉพาะสิ่งที่เป็นของเรา ถ้าสมมุติไอ้เสียดายมันเป็นแสนโดบางทีมันเป็นล้านโด พี่น้องฟังนะครับ ถ้าพี่น้องเป็นคนเสียดายแม้กระทั่งเงินฮาราม อ่า พี่น้องจะใช้พรือเงินฮาราม พี่น้องก็อย่าไปทำของส่วนรวมให้เป็นฮารามจาริยะห์ และทำไงทีนี้ พี่น้องเอาเงินฮารามเวลาพี่น้องจะใช้ของฮารามเอาเงินฮารามนั่นแหละใช้ เอาแล้วแล้วไม่ฮารามด้วย มันไม่ใช่ว่าไม่ฮารามมันเหมาะเงินได้ด้วยหมาไปด้วยหมูมันเหมาะกับมัน มันไม่ใช่ว่าไม่ฮารามนะฮารามแต่มันเหมาะกับมัน นี่กรณีที่ท่าน เสียดายเงินฮาราม แต่ท่านอย่าไปทำจาริยะห์ใดๆทั้งสิ้นนะ อ่าเพราะจาริยะห์ของฮารามจะกลายเป็นจาริยะห์ฮารามตายไม่รู้กี่ปีแล้วบาปนั้นยังคงได้เราอยู่ตรงนั้นแหละ อ่าของฮาราม จะไม่เป็นซอดาเกาะห์ทุกกรณี ในหะดีษซอฮีฮ์ติรมิซีที่รอซูลุลลอฮ์กล่าวว่าลาซอลาลาซอลาตุนบิฆอยริตอฮูรินวะลาซอดะกอตุนมินฮุลูลิน อะไรนะนบีพูดนะ ลาซอลาตุนมินฆอยริตอฮูรินไม่มีการละหมาดเกิดขึ้นบิฆอยริตอฮูรินด้วยปราศจากน้ำละหมาด วะลาซอดะกอตุนมินฮุลูลินและไม่มีซอดะกอฮ์เกิดขึ้นเด็ดขาดจากเงินที่ฮูลูลหมายถึงฮารอม จะไม่เป็นซอดาเกาะห์เงินฮาราม ไม่ว่าจะฮารามด้วยดอกเบี้ยฮารามด้วยการพนันฮารามด้วยการขโมยของเขามาฮารามด้วยการเบียดเบียนของเขามาฮารามด้วยไปขี้ช่อของเขามาจะไม่เป็นซอดาเกาะห์ฮารามด้วยขายยาบ้ามาก็แล้วแต่ฮารามสารพัดฮารามเงินฮารามจะไม่เป็นซอดาเกาะห์ อ่า เลยถ้าท่านเสียดายก็ทำอย่างนั้นนะ อ่าแต่ถ้าจะให้ดีท่านอย่าไปยุ่งตั้งแต่เดิม ท่านจะได้ใช้ของฮาลาล แต่ถ้าท่านเป็นคนเสียดายทำอย่างนั้นนะอย่าไปซื้อกินของฮาลาลและมากินอย่าไปซื้อเครื่องใช้ของฮาลาลและมาใช้ นักต่อสู้ ของอินโดนีเซียนะพี่น้องฟังนะไอ้นี่ไม่ได้มีในกิตาบนะแต่นี่คำพูดนักต่อสู้ของอินโดนีเซีย เขาพูดยังไง เขาว่าดอกเบี้ยเนี่ย มันไม่มีทางที่เราจะใช้ในหนทางฮาลาลได้ ไม่ว่าจะด้วยส่วนตัวหรือด้วยส่วนรวมเพราะมันของฮาราม ที่เหมาะกับมัน ซื้อกระสุนซื้ออาวุธต่อสู้กับศัตรูของอัลลอฮ์เอากระสุนสกปรกใส่สมองไปยิงสมองสกปรก <laughs> นี่คือคำพูดของของนักต่อสู้ของชาวอินโดนะอันนี้ไม่มีในกิตาบนะ อ่า <laughs> อ่าแต่ถ้าท่านจะไปใช้กินของฮาลาลโอ้อย่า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  อ่าเลยดีที่สุด ท่านฝากเท่าไหร่ท่านเอาเท่านั้นแหละไอ้ที่เหลือท่านก็ไม่ต้องไปยกให้ใครยกพนักงานก็ไม่ต้องไปยก ไม่ต้องไปให้ใครใดๆทั้งสิ้นและโดยเฉพาะทำจาริยะห์อย่าไปทำด้วยเงินฮารามเด็ดขาด ถ้าท่านจะทำจาริยะห์ท่านทำด้วยเงินฮาลาลท่านตายแล้วกี่ปีผลบุญจาริยะห์นั้นยังคงได้ท่านอยู่ อ่า อย่าไปหลงกลนักวิชาการที่เห็นแก่ตัวจะกินแม้กระทั่งดอกเบี้ย แล้วหาวิธีเลี่ยงพนุเลี่ยงพนิเลี่ยงพนั้นเลี่ยงยังไงฮารามก็ฮารามวันยังค่ำนั่นแหละ อ่า ถ้าไม่ฮาราม หนักหนาอัลลอฮ์ไม่ระบุถึงขั้น เตรียมรบเลยอัลลอฮ์ว่า อ่าถ้ายังจะเล่นกับดอกเบี้ยอัลลอฮ์ว่าเตรียมรบเลย อ่าฟาอิลลัมตัฟอะลูฟะซานูบิฮารบิมมินัลลอฮิวะรอซูลิเห็นไหมครับ ยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตักุลลอฮะวะซารูมาบะกียมินัรริบาอินกุนตุมมุมินีนฟาอิลลัมตัฟอะลูฟะซานูบิฮารบิมมินัลลอฮิวะรอซูลิ สุเราะ บะเกาะเราะห์ ฮะยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอบรรดาผู้ที่มีอีมานทั้งหลายแหละอิตตะกุลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะยาซารูมาบะกียะมินัรริบาและจงห่างไกลจากสิ่งที่เกี่ยวโยงกับดอกเบี้ย ฟาอิลลัมตัฟอะลูถ้าเจ้าไม่กระทำเช่นเช่นนั้น ฟะซานูบิฮารบิมมินัลลอฮิวะรอซูลิงั้นเจ้าจงเตรียมเสบียง เพื่อทำการรบกับอัลลอฮ์และรอซูล พี่น้องนึกดูสิว่ารุนแรงแค่ไหนถึงขั้นอัลลอฮ์ท้ารบทีเดียวนะ อ่า อย่าไปฮุกกลมบ้าๆนะ ของฮารามชัดๆอย่าไปมักง่ายพออยากกินกลายเป็นฮาลาลอย่าเด็ดขาดจะกินก็กินแต่ต้องยอมรับในความฮารามของมัน อ่า ถ้ามันยาจกเสียแล้วเกินไม่มีอะไรกินกินกระทั่งดอกเบี้ยเอากินไปเลยถ้าอยากจะกินนะแต่ต้องยอมรับในความฮารามของมัน อ่า อืม